ครั้งสุดท้ายที่ฉีดไปจำได้ไหมครับว่าเมื่อไหร่
น่าจะ3 ปีกว่าแล้วนะคะ3 ปี
เดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวในข้อมูลเนี่ยก็ประมาณ 3 ปี 3 ปีหน่อยๆ3 ปี 5 เดือน
ใช่
นะครับ อันนี้คือข้อมูล คือณตอนเนี้ยของวันเนี้ย จะสังเกตดูว่า ถึงแม้มันจะยุบลงมาก็จริง แต่ว่า สังเกตดูเห็นไหมฮะไอ้รอยบุบเนี่ยมันยังไม่กลับมา แสดงว่ายังมีฟิลเลอร์บางส่วนเนี่ยหลงเหลืออยู่ ก็ถือว่า อยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าเราฉีดไปวางบนกระดูกของ หน้าผาก ซึ่งทำให้ตัวยาเนี่ยมันเกาะอยู่บนกระดูก แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็อยู่ได้นานกว่าปกติ
จริงๆยังรู้สึกสวยอยู่เลยค่ะแต่พอดีไปทำจมูกมาแล้วก็เลยแบบดูไม่ balance กันอะดูแบบมันแบนขึ้นอะแต่ว่าส่วนตัวแล้วยังรู้สึกแบบมันยังอยู่นะขนาด 3 ปีกว่าแล้วแบบมันก็ยังสวยอยู่อะแต่แบบ
ครับ
อยากได้แบบปังกว่านี้
โอเคได้ครับ เพราะว่าจริงๆเวลาเราทำจมูกมา หน้าผากมุมองเขาเรียกองศาระหว่าง ดั้งจมูกกับหน้าผากตรงเนี้ยมันจะต้องรับกัน ซึ่งถ้าเคสที่ทำจมูกมาแล้วเนี่ย โดยปกติเราก็ต้องมาปรับองศาของหน้าผากใหม่ให้มันเข้ากัน งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมกันเลยนะครับ
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสวยถูกใจมากๆเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็หน้าผากอันใหม่นะคะเข้ากับจมูกอันใหม่มากๆเลยค่ะเป็นไงคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวรอฟิลเลอร์กระจายตัวอีก2 อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะนัดเข้ามาเพื่อกลับมาเพื่อนวดแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์เพื่อคลายกล้ามเนื้อนะคะเพื่อให้หน้าผากเรียบเนียนแล้วก็สวยขึ้นแล้วก็จะได้อยู่ได้นานขึ้นนะคะเดี๋ยวไว้อีก2 อาทิตย์มาดูกันค่ะ นี่ก็2 อาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้เข้ามาให้คุณหมอฉีดโบท็อกซ์เพื่อคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็จะนวดเพื่อให้มันเรียบเนียนขึ้นนะคะ ดูสิคะ สวยมากเลย แล้วกับจมูกใหม่มากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้ามาดูกันอีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครบรอบ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ ที่เข้าไปพบคุณหมอให้คุณหมอนวดคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์ให้ที่หน้าผากนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่ายากระจายตัวแล้วก็ คือ มันเข้าที่แล้วนะคะ ดีงามมากค่ะ วันนี้ก็แต่งหน้าแล้วก็รู้สึกว่าสวยถูกใจมากๆเลยค่ะ รับกับใบหน้ามากๆเลยนะคะ คุ้มมากๆค่ะ ชอบมากเลย